สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพบกับช่อง Happiness Tarot 369 อีกครั้งนะคะ ช่องนี้ก็ขอส่งมอบพลังบวกพลังงานดีๆ ส่งคลื่นความรักความปรารถนาดี ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปกันนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ เขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องนะคะ สำหรับหัวข้อคลิปวันนี้ สิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้จะเป็นเรื่องใดนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มจากการ เช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ ขอใช้ไพ่ Oracle ชุดนี้นะคะ Key of Life เช็คพลังงานนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ หากมีการก้าวล่วงประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และหากถึงเวลาที่จะเปิดเผยข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์เป็นไกด์ไลน์ให้กับผู้ที่ได้เข้ามา รับชมคลิป ขอส่งคำตอบผ่านหน้าไพ่ ได้เลยนะคะ พลังงานตัวตน ของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาดีๆของ คุณเลยนะคะ สิ่งที่คุณ ดำเนินการอยู่เป็นไปตามเป้าหมายคนเก่งนะคะ คุณพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ โฟกัสไปที่เป้าหมาย ไม่ใช่ว่าคุณไม่เจออุปสรรค แต่จริงๆแล้ว คุณไม่มองว่ามันคืออุปสรรคนะคะคุณมองว่ามันก็คือบันไดอีกขั้นหนึ่งที่คุณต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ และเมื่อคุณผ่านได้แล้ว คุณก็จะไปถึงเป้าหมาย ที่คุณ ตั้งไว้นะคะ ทุกประสบการณ์ทุกความเจ็บปวดทุกความล้มเหลวทุกบาดแผลนะคะ มันกลับหลอมรวมให้คุณเป็นคน ที่เก่งยิ่งขึ้นเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นอดทนมากยิ่งขึ้น คุณมีมุมมองที่ ต่างไปจากเดิมนะคะ เป็นมุมมองที่ ชัดเจนแล้วคุณ เกิดการเติบโต เป็นการเติบโตภายในเลยนะคะมุมมองของคุณเปลี่ยนความคิดของคุณเปลี่ยนและเมื่อความคิดเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนค่ะ ตอนนี้พลังงาน ภายในของคุณ มีการเลื่อนระดับนะคะ เป็นการเติบโต ด้านจิตวิญญาณเลย นะคะ เริ่มต้นพลังงาน ดีมากเลยนะคะ คุณเคยผ่านสถานการณ์ที่คลุมเครือไม่น่าไว้วางใจ มันไม่ชัดเจนนะคะ หรือบางท่านอาจจะ เจอคนที่มาหลอกลวงนะคะ หรือว่า มาหวังผลประโยชน์ แต่คุณก็ รอดมาได้ คุณรู้ทันนะคะ แล้วคุณก็ไม่ตกเป็นเหยื่อ ที่ผ่านมานะคะ หลายท่านหลายคนเนี่ย เจอแบบทดสอบ นะคะ ด้านของอารมณ์หรือด้านความต้องการใน เรื่องต่างๆเลยนะคะ แต่คุณใช้สติ คุณรู้เท่าทัน แล้วคุณก็เลือก ทางสว่างนะคะ คุณไม่มัวเมา คุณไม่หลงตามอารมณ์ และเนี่ยค่ะทำให้คุณ ก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรค คุณมีการเลื่อนระดับพลังงานนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณสอบผ่าน แบบทดสอบนั้นแล้ว ถ้าคุณเคยผิดพลาด ครั้งนี้คุณไม่พลาดแล้วนะคะ คุณ ไม่ผิดซ้ำแล้ว คุณเกิดสภาวะที่ มองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ตอนนี้คุณมีการเติมเต็มพลังงานตัวเอง มากยิ่งขึ้นเลยนะคะ คุณรักแล้วก็ มีมุมมอง เชิงบวก คุณกลับมา รักแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ และเมื่อพลังงานความรักของคุณเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย มันส่งผลเลยนะคะทำให้ มุมมองของคุณเปลี่ยนแปลงไป เพราะนั้นมุมมองที่คุณมองโลกก็เปลี่ยนไป เป็นมุมมองที่ เป็นพลังบวกทั้งตัวคุณแล้วก็ผู้อื่นเลยนะคะ ถ้าคุณเคยโดนหักหลังหรือคุณเคย ถูกเอารัดเอาเปรียบ คุณเคยเชื่อใจใครแล้วคุณ กลับได้รับสิ่งที่ เจ็บปวดนะคะ ประสบการณ์ครั้งนั้นทำให้คุณ เติบโต ทำให้คุณรู้ทันทำให้คุณมีการ ระมัดระวัง การใช้ชีวิตนะคะ รู้จักที่จะ รักษาพลังงานของตัวเองรู้จักที่จะ ดูแลขอบเขต รักษาระยะห่างนะคะกับผู้คนต่างๆคุณ ไม่ได้ปล่อยให้ทุกคนเข้าถึงคุณได้อย่างง่ายดายเหมือนแต่ก่อน นะคะ แต่ยังไงก็ตามคุณ เป็นคนมีจิตใจงดงามนะคะคุณ เป็นคนจริงใจ ถ้าคุณเคยผิดพลาด คุณก็ให้อภัยตัวเองแล้วนะคะ และนี่แหละค่ะ มันทำให้พลังงานของคุณยิ่งเติมเต็มนะคะ คุณเกิดการไว้วางใจในการใช้ชีวิต ไว้วางใจในพลังของความดี และสิ่งนี้ค่ะ มันคือความศรัทธานะคะ ซึ่งจะนำพาให้คุณไปสู่เป้าหมายนะคะ ความสุขความสำเร็จในชีวิตของคุณได้ในจุดที่คุณปรารถนาได้นะคะ คุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ คุณเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ไปตามเหตุตามปัจจัยที่คุณเผชิญอยู่นะคะ และคุณทำมันได้ดี คุณไม่เสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะ แต่คุณสามารถที่จะปรับการพูดนะคะ การแสดงด้านอารมณ์นะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันเอื้อประโยชน์ทั้งตัวคุณแล้วก็ผู้อื่น ตอนนี้คุณหาจุดสมดุลให้กับตัวคุณเองได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นจุดที่เหมาะสม เป็นจุดที่คุณเกิดความพึงพอใจนะคะ คุณมีความสุขในการใช้ชีวิต คุณพึงพอใจ คุณมีความสุขกับตัวคุณเองนะคะ เป็นพลังงานที่มีการเติมเต็มดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าสิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้จะเป็นเรื่องใดบ้างค่ะ ขอใช้ไพ่ทาโร่นะคะ สิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้ เป็นเรื่องใดคะดาบมาครบเลยนะคะ 10 เล่มเลยนะคะ ไม่มีที่ให้ปักแล้ว เต็มพิกัดเลย Ten of Swords ค่ะ 10 ดาบ คุณผ่านอะไรมามากมายเลยนะคะ หนักหนาสาหัสสากรรจ์เลย แต่คุณสู้ไหว ถึงแม้ว่าคุณจะปางตาย แต่ด้วยจิตที่เข้มแข็ง ด้วยความที่คุณเป็นคนเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วนะคะ คุณกลับมารักแล้วก็ภูมิใจในตัวเอง คุณมีศรัทธาในความดีนะคะ สิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้ก็คือสิ่งหนักๆ ภาระปัญหา อุปสรรค ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความล้มเหลวต่างๆ ที่คุณเผชิญมา ถ้ามันคือบทเรียน ตอนนี้คุณเรียนรู้แล้วนะคะ แล้วคุณก้าวข้ามผ่านบททดสอบนี้ได้สำเร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นอีก ว้าว ใช่ค่ะ สิ่งที่เผชิญอยู่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องอุปสรรค ปัญหาต่างๆเนี่ยมันคือ ถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ จากนี้ไปชะตาชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ วงล้อแห่งโชคชะตา Wheel of Fortune ตอนนี้ เคลื่อนไหวนะคะ หมุน วงล้อนี้หมุนแล้วนะคะ โชคชะตาชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลง เรามาดูกันต่อนะคะว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องใดบ้าง ว้าว ยอดเยี่ยมเลยค่ะ คุณได้10เหรียญเลยค่ะ นะคะ หลังที่ ได้เจอเรื่องราว ที่หนักหนาสาหัสกันนะคะ หรือว่า เจอวิกฤตก็ว่าได้นะชะตาชีวิต ที่มีการหมุนในครั้งนี้นะคะ หนึ่งในเรื่องที่คุณควรรู้ก็คือการเงินของคุณจะ มั่นคง มีการไหลโฟ คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เงินหลั่งไหลเข้ามาแล้วนะคะ ตามพลังงานของคุณเนี่ยค่ะ ช่องทาง อาจจะมาจากโชคลาภนะคะ หรืออาจจะมาจากการที่คุณได้รับมรดก หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับ การขายบ้านขายที่ดินนะคะ หรือเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ต่างๆได้ทั้งหมดเลยค่ะ ดวงการเงินคุณเปิดแล้วนะคะ จากนี้ไป ฐานะการเงินของคุณจะมั่นคง แล้วก็เติบโต นอกจากการเงิน จะคล่องตัวดีมากมากๆแล้วเนี่ยนะคะ ยังเป็น ช่วงที่คุณจะได้อยู่กับครอบครัวนะคะ หรือบุคคลที่คุณรักนะคะ เนื่องจากหน้าไพ่จะเห็นได้ว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย แล้วทุกคนก็ยิ้มแย้มนะคะ มีความสดชื่น มีความสุข รวมถึงคุณได้อยู่กับ สิ่งที่คุณรักด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น น้องหมาน้องแมวนะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่คุณ ผูกพัน นะคะ เรียกว่าครบบริบูรณ์เลยนะคะ เงินก็ดี ความสุขก็มากนะคะ คุณกำลังดึงดูดความสุข เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ หลังจากคุณเจอ ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆนะคะ คุณเกิด การเรียนรู้จากปัญหาต่างๆเหล่านั้น คุณมีการดึงศักยภาพของตัวเองนะคะ คุณสู้ไม่ถอย แล้วคุณก็เลือก ในด้านของความดีนะคะ คุณเลยผ่านแบบทดสอบมาได้อย่าง ดีมากๆเลยนะคะ และเป็นช่วงที่ชะตาชีวิตคุณก็เปลี่ยนด้วยนะคะ และในการเปลี่ยนครั้งนี้ นอกจากเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็ความสุข ที่คุณจะได้รับแล้วเนี่ย คุณ มีความสุขความพึงพอใจในชีวิตของตัวคุณเอง คุณเห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณ คุณมีพลังความรักให้กับตัวคุณเองอย่างเปี่ยมล้นนะคะ คุณ รักและภูมิใจในตัวคุณเอง และเมื่อพลังงานของคุณเต็มนะคะ มันเลยดึงดูด พลังงานระดับสูงเดียวกันเข้ามา ไม่ว่าจะเรื่องการเงินนะคะ ตาม หน้าไพ่10เหรียญอันนี้ที่คุณจะได้รับแล้ว คุณยังจะได้รับความสุขในเรื่องต่างๆด้วยนะคะ เป็นช่วงที่เรียกว่า ชีวิตคุณ เหมือนได้รับรางวัลนะคะ จะเป็นช่วงที่ คุณได้รับรางวัล หลังจากที่คุณตรากตรำนะคะ หรือว่าเจออะไรที่มันยากที่มันเหนื่อยนะคะ พอคุณทำสำเร็จอันนี้ก็เป็นช่วงที่คุณจะ ได้พบความสุขนะคะ กับตัวคุณเอง กับบุคคลที่คุณรักกับสิ่งที่คุณผูกพันนะคะ และไพ่ใบนี้นะคะ King of Cups เนี่ย จะหมายถึง บุคคลที่เป็นคน เมตตาแล้วก็ใจดีนะคะ ชะตาชีวิตของคุณเองเนี่ย คุณจะมั่งมีสีสุขนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณ คิดดีพูดดีทำดี หรือคุณสะสมบุญบารมีต่างๆมาเนี่ย คุณมาถูกทางแล้ว และสำหรับในด้านพลังงานนะคะ หรือสำหรับคนที่มาด้านสายจิตวิญญาณนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้ ครบบริบูรณ์นะคะ เปี่ยมล้นแล้ว อาจจะถึงช่วงที่คุณ จะออกมาช่วย ผู้คนนะคะ คุณอาจจะให้คำแนะนำให้คำปรึกษา จากประสบการณ์ที่คุณผ่านมานะคะ ตอนนี้คุณตามพลังงานของคุณเนี่ย คุณสามารถออกมาเป็น ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำผู้อื่นได้เลย เพราะคุณมากด้วยประสบการณ์ แล้วตัวคุณเองก็ มีความพร้อมเป็นผู้ให้นะคะ แล้วก็เป็นการให้ที่ไม่ได้หวังผล คุณให้แล้วคุณก็มีความสุข เพราะฉะนั้นจึงทำให้ คุณเติมเต็มตัวเองนะคะ ตอนนี้พอคุณเต็มแล้วคุณก็เลยพร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะส่งต่อ นะคะ ค่ะ มาดูใบสุดท้ายนะคะว่าสิ่งที่คุณควรรู้ มากที่สุด ในตอนนี้ จะเป็นเรื่องใดนะคะ ขอใบสุดท้ายค่ะ ว้าว เด็ดเดี่ยวกล้าหาญ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ทุ่มเทไปสุดทางสุดพลังเลยค่ะ พลังงานของ Queen of Swords นะคะ ตอนนี้คุณ มีความมั่นใจ ตอนนี้คุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ หากท่านใดที่ผ่านมา มีความสงสัยลังเล ไม่แน่ใจ ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ตอนนี้ คุณผ่าน ตรงนั้นมาได้แล้วนะคะ ถึงคุณจะประสบปัญหา ถึงคุณจะยังไม่เห็นแสงสว่าง แต่ด้วยที่คุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ สู้ไม่ถอยนะคะ แล้วบวกกับคุณเองเป็นคน มีสัจจะนะคะ คุณเป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็มีสัจจะ คุณรักษาสัจจะของตัวเอง ซื่อตรงต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่น เป็นคุณสมบัติที่น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีความพร้อม พลังงานคุณเต็มมากเลย ต่อไป ในภายภาคหน้านี่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอ เรื่องราวใดนะคะ ในรูปแบบใดก็ตาม ปัญหาจะหนักขนาดไหนก็ตาม คุณมี มีดดาบนะคะ ในมือแล้ว คุณมีทั้งปัญญา คุณมีทั้งประสบการณ์ แล้วก็คุณ มีความดีในตัวนะคะ สิ่งเหล่านี้จะ เหมือนเป็นเครื่องมือ เป็นอาวุธให้คุณฝ่าฟันทุกช่วงเวลาของคุณไปได้ ชีวิตบั้นปลายของคุณนะคะ เนี่ยค่ะ คุณเป็น King of Cups นะคะ บั้นปลายชีวิตของคุณ หรือว่าโชคชะตาชีวิตของคุณ จะประสบความสุข และความสำเร็จนะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้นะคะ ขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ และขออวยพร ขอให้มีความสุขทั้งครอบครัว บุญรักษานะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้ขอสวัสดีค่ะ